อยู่ดีก็ต่อยปกติเฉยเพราะพูดชื่อไอ้เฮิร์บ
ด่าด้วยนะบินเดียวพอนะชนะแล้วบินเดียวพอนะ
พี่ไหวปะเดี๋ยวแลกให้
ไหว
โอ้ยนั่นไม่ได้ต่อยเลย
มันบอกว่ามึงรู้ได้ไงว่ากูว่ามึงเก่งกว่ากูยังไม่เคยต่อย
ต่อยเลยเนี่ย เลือดเหลือ40ไอ้เหี้ย
เก่ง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 
เฮ้ยตบมือดิเหรอเหี้ยเลยอะ
มือทำไมอ่ะ
ไหวปะเนี่ย
ไม่เอา
มึงใครอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวกูเรียกเคฟฟรีแล้วเดี๋ยวกูแท็กหน้า
อะไรอ่ะเฮ้ยอย่ารู้มือรู้มือจ้ารู้มือจ้า
มึง เออกูสาบานกูแท็ก
มึงแท็กก็ประจำดิ
ไหนพี่ไม่ใช่เหรอไอ้บ้า
หนึ่ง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 กูว่าหนึ่งหนึ่งกูว่า
ไม่ไม่ได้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 
มามามา
โอ้โคตรกากเหี้ย
เจอแต่งานวัดช่วงนี้ ไม่มีแบบรุ่นแฮปปี้เวทเลยเหรอ
ไอ้คิงไม่ต้องหลอกเยอะหรอกมันโง่มาก ต่อยสบายสบายเลย
ชิวนะพี่
ไม่ต้องแบบไอ้นี่เยอะอะ
กูเหลือ88ไหวปะเนี่ย อ๋อ
อะไรอ่ะ เฮ้ย